สวัสดีครับนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับในการต่อ wiring เจ้าตัว PLC Siemens เอส เซเว่น หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับซึ่ง ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับใช้งานง่ายนะครับเนาะแล้วก็มาอธิบายให้เกิดความเข้าใจนะครับเวลาเราเอาไปต่อใช้งานจริงจะได้ไม่ผิดพลาดจนเกิดความเสียหายนะครับ อยากให้เกิดความเข้าใจซะมากกว่านะครับเนาะ โอเคนะฮะทีนี้เรามาเริ่มจากข้อมูลที่เป็นเชิงเทคนิคที่เป็นเอกสารนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจนะครับก่อนที่เราไปลองลงมือทำงานนะครับเนาะ อ๋อโอเคเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ่า ซี พี ยู ในตระกูลอ่าที่เราเคยได้ยินมา หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองหนึ่งสี่ ก็แล้วแต่นะฮะหนึ่งสองหนึ่งห้า ปกติแล้วจะอยู่ถูกแบ่งออกสามชุดด้วยกันนะฮะ สามชุดแบบไหนครับก็ดูดูตรงนี้ครับ ดูการต่อใช้งานนั่นเองเห็นไหม เอ ซี ด้านหน้าคืออะไรครับ อันนี้ผมเคยได้คุยกันไปแล้วใช่ไหมครับในวิดีโอก่อนๆครับ เอ ซี ด้านหน้าคือ power supply หรือไฟเลี้ยงที่จ่ายให้เจ้าตัว พี แอล ซี นั่นเองนะครับอย่างตัวนี้เจ้าตัว พี แอล ซี นี้จ่ายเป็นไฟ เอ ซี นะครับ เอ ซี เราก็คุ้นๆก็คือไฟร้อยอ่าอะไรฮะร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบถูกต้องไหมครับเนาะ แล้วก็ตรงกลางนี่คืออะไรครับตรงกลางนี่คือไฟ input ที่เป็น ดี ซี ใช่ไหมครับ input อ่าที่เป็น digital input ดี ซี นะครับตัวนี้เป็น output แบบ delay เขาเขียนบอกอยู่แล้ว delay ครับส่วนตัวนี้ power supply อ่าที่จ่ายให้กันเป็นยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้เหมือนกันที่เป็น input digital กับ ดี ซี แล้วก็ output delay ส่วนตัวนี้ที่แตกต่างนะครับก็คือ input อ่า power supply เนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมครับส่วนอ่า digital input ก็จะเป็นตัวนี้อะไรฮะ ยี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี เหมือนกันนะแล้วก็ output ที่เป็นอ่ายี่สิบสี่โวลต์ ดี ซี ตัวนี้ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้จำไว้ให้ดีนะครับเวลาเราจะไปขับ pulse train หรือขับฮีเตอร์หรือขับ stepping อะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ชุดนี้นะครับที่ต้องการเผานะครับที่ต้องการเผา พี แอล ซี รุ่นนี้นะครับ โอเคไหมครับ อ่ะทีนี้ในก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เราไปดูความจำกัดความเบื้องต้นสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไปต่ออย่างเช่นตัวนี้นะครับให้เราดูตรงคำว่า M ก่อนนะครับ M M ในชุดตัวนี้นะครับก็เราก็จะเห็น M ในลาย M นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ M เฉยๆ หนึ่ง M สอง M สาม M อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะไอ้พวกนี้ก็คือจุด common นั่นเองจุด common ศูนย์โวลต์นะครับโดยปกติจะเป็นศูนย์โวลต์นะฮะถ้าเป็น M เนี่ยโดยปกตินะฮะอ่า โดยปกติจะเป็นศูนย์โวลต์ที่ต่อเข้ามาตาม drawing นะครับแล้วก็ L บวกคืออะไรเป็นไฟยี่สิบสี่โวลต์นะครับ L บวกไฟยี่สิบสี่โวลต์ อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายที่เห็นอะไรเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับให้เราจำภาพไปเรื่อยๆนะฮะ แอล หนึ่ง ก็คือไฟ เอ ซี นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบใช่ไหม N ก็คือ neutral นั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะพักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเราไปดูที่เป็นอ่า drawing จริงๆของตัว เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวที่เป็น เอ ซี ดี ซี นะครับเนาะผมขออนุญาตใช้ไฟล์นี้นะครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ โอเค ขอใช้ไฟล์นี้แล้วกันนะครับ อ่ะเริ่มต้นกันเลยกันนะครับ อ่ะไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับตัวนี้อ่ะขอไปครับ ผมขอเป็น ดี ซี นะครับตัวนี้อ่ะ เอ ซี ดี ซี Delay นะครับโทษทีนะครับเมื่อกี้เปิดผิดเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ อ่ะจะได้เป็น pattern ง่ายๆนะครับให้เกิดความเข้าใจนะครับ ไปเลยนะครับก็เริ่มจากตัวนี้ครับ power supply ใช่ไหมครับจุดนี้ power supply จุดนี้เป็นยังไงบ้างครับเป็นไฟอะไรครับเป็นไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบถึง สองร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ อ่าโวลต์ เอ ซี ถูกต้องไหมที่เป็น เอ ซี ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะมีสัญลักษณ์เขียนบอกด้วยนะครับว่าเป็นสัญลักษณ์ไฟเข้าเห็นไหมมีลูกศรชี้เข้าเห็นไหมฮะ ทำให้เราไม่ไม่สับสนนะครับว่าไฟเข้าไฟออกอันนี้ก็คือเราก็ต่อไฟ power supply เลี้ยงให้ พี แอล ซี นั่นเองเป็นไฟบ้านเราก็สามารถใช้ได้นะครับก็ต่อเสียบปลั๊กมาตามปกติ line neutral นะครับ แอล หนึ่ง คือ line นะครับเนาะ N ก็คือ neutral นะครับนะ โอเคต่อไปนะครับต่อไปในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือจุด ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ที่เป็นไฟจ่ายออกไปให้โดยปกติ พี แอล ซี รุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นเขาก็จะชอบมีอยู่แล้วนะครับเป็น power supply ในตัว พี แอล ซี ที่ จ่ายออกไปให้นะครับหมายถึงว่าให้เราเอาไปใช้งานในจุดอื่นๆที่เราต้องการนั่นเองแต่ว่ากระแสก็ไม่ได้สูงมากนะครับโดยปกติก็อาจจะไม่นิยมใช้นะครับ แต่นิยมไว้สำหรับ test ไอ โอ อะไรทั่วๆไปนะครับเนาะก็แล้วแต่นะครับตอนนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็มีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จ่ายออกไปใช่ไหมครับอ่ะตัวนี้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ใช่ไหมครับเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จ่ายออกไป ตัวนี้ก็จะเป็นไฟอะไรครับศูนย์โวลต์ใช่ไหมครับตัวขานี้แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไร เราก็เอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วมาดูจุดตรงนี้นะครับจุด try match ของเราเนาะในสุดจุดตรงนี้นะครับจุด try match ของเรานะครับการต่อใช้งานเจ้าตัว พี แอล ซี ตัวนี้นะครับจุดเริ่มต้นของเรานะครับ การต่อใช้งานลักษณะอย่างนี้นะครับเราเรียกว่าการต่อใช้งานแบบอะไรครับโดยปกติแล้วถ้าเราดูจากตรงนี้ครับ เขาว่าการต่อแบบซิงค์นะครับ แบบซิงค์ก็คือเอาไฟลบ ไปใส่ที่ขา M นะครับ อ่าโดยปกติพวกว่าไฟลบหรือไฟศูนย์โวลต์จะอยู่ที่ขา M อยู่แล้วโดยปกตินี่ก็คือ normal ของ อ่า drawing ที่เขาทำไว้ให้เรานะครับอ่ะดูตัวอย่างนะครับตรงนี้ก็คือเอาไฟศูนย์โวลต์เข้ามานะครับตึ้มเข้ามาหรือว่าไฟลบนะครับอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งคืออะไรครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ที่จ้ำจ้ำจ้ำแบบนี้นะครับ เข้ามาถูกต้องไหมครับอันนี้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์เนาะ ยี่สิบสี่ โวลต์อ่า ดี ซี นะครับ เราจะสามารถใช้ทั้ง power supply จากตัวตัวที่มี PLC ให้ก็ได้ หรือใช้จากภายนอกก็ได้ เดี๋ยววันนี้นะผมจะแนะนำการต่อภายนอกให้นะครับ โดยปกติเขาใช้อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้เขาเรียกการต่อแบบ sink นะครับ ไม่มีอะไรยากใช่ไหมฮะ ตัวอีกทีนะครับ ต่อไฟตรงมาตรงๆเลยศูนย์โวลต์ถูกต้องไหมครับ อ่าถ้าต่อไปข้างบนคืออะไรครับยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมครับอ่าเป็นสวิตช์ต่างๆ โดยปกติแล้วถ้าถามแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นทำไมถึงเป็นสัญลักษณ์สวิตช์อย่างเงี้ยฮะ ไม่ว่าจะเป็น photo sensor limit switch proximity sensor อะไรต่างๆ ที่มันเป็นการ on off เชิงดิจิตอลนะมันก็คือสวิตช์นี่แหละครับนะถูกต้องไหมครับ level switch อย่างเงี้ยก็มีนะครับอืมโอเค ที่เป็นอุลตราโซนิกเงี้ยได้ระดับปุ๊บมันก็ทำมาหน้าที่ on off ก็คือสวิตช์เหมือนกันนะเป็น digital input ทั้งหมด ก็เลยยกตัวอย่างให้เป็นการเตียเป็นสวิตช์อย่างเงี้ยการต่อใช้งานนะครับ อาจจะมีแตกต่างตามเทคนิคนิดๆหน่อยนะแต่หลักการแท้จริงก็คือการเอามา input มาทำอย่างนี้แหละครับเนาะไม่งงนะครับอ่ะมาเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปการต่อแบบซอสทำไงครับ การต่อแบบซอสผมก็จะต้องทำไงเขาบอกว่ามีมีวิธีใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าให้เราต่อ connect บวกไฟบวกเนี่ยไปที่ M ใช่ไหมเฮ้ย drawing เปิดมาเป็นอย่างเงี้ยเราต่อแบบนี้ได้เลยได้นะครับเพราะเขาเขียนบอกนี่ไงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ อืมเดี๋ยวผมก็จะทดลองให้ดูด้วยนะปกติตรงนี้เราก็ต่อเป็นสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมครับ เราก็ต่อไฟอะไรเข้ามาครับ เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาใช่ไหมครับ ตรงนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ต่อเข้ามาในตึ้มอีกฝั่งหนึ่งแหละครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต่อศูนย์โวลต์นั่นเองครับใช่ไหมครับ ตรงนี้ ต่อศูนย์โวลต์นั่นนะครับ ไม่งงนะครับ ตรงนี้ง่ายๆนะครับ เป็นพื้นฐานทั่วไปนะฮะเอาใหม่นะครับทวนอีกทีนะครับเนาะตรงนี้จ่ายเข้ามาเป็นไฟอะไรครับ เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ โวลต์อ่าต่อออกไปแล้วครับ ต่อออกไปเป็นศูนย์โวลต์นะครับ ฝั่งนี้เนาะเห็นไหมครับศูนย์โวลต์แบบนี้เขาเรียกการต่อแบบอะไรครับ แบบซอสใช่ไหมครับเอาแล้วจะมาครบวงจรยังไงครับ มันก็จะเข้าวงจรไฟบวกไฟลบอยู่ข้างใน โดยมีตัวอ่าอะไรอะตัว auto isolator หรือว่าตัว auto couple นั่นเองก็มีการทำงานอยู่ภายในนะเป็นแสงนะครับ อันนั้นไม่ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานทั่วไปอยู่แล้วนะครับของ PLC นะครับเนาะตัวนี้ก็คือต่อให้ครบวงจรนะครับ ไฟบวกไฟลบสลับทางกันนะครับ มี sink มี source ตามนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะให้ดูตัวต่อไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปอ่าลองต่อใช้งานนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีอะไรที่ต่างจากตัวเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงที่เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เห็นไหมครับเนี่ยไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหม แล้วก็มี power supply จ่ายออกเหมือนกันไม่มีอะไรนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะสามารถต่อ sink source ได้เหมือนกันเห็นไหมครับเขาก็เขียนบอกอยู่แล้วต่อเหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละครับนะแต่ว่าต่างกันแค่ชุด power supply ตรงนี้เอง ไม่งงนะครับ แบบนี้เขาเรียกต่ออะไรก็คือ sink นั่นเองนะครับ ถ้าไฟบวกเข้ามาก็คือซอสนั่นเอง เนาะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือที่เป็น output แบบ relay เดี๋ยว output เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เราเป็นส่วนของตัว input ก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสน อ่ะอันนี้เป็น พี แอล ซี ที่ผมจะมาทดลองใช้งานให้พวกเราดูนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับ อาจจะปรับบ่อยหน่อยนะครับ ตัวนี้ power supply เป็นอะไรครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ โวลต์อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ต่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ไว้แล้วนะครับอ่ะเรามาดูที่หน้างานนะครับ อ่ะตัวหน้า พี แอล ซี อันนี้มันถอดออกได้นะครับ ขออนุญาตถอดนะครับปึ๊บ อ่ะหลุดออกเลยนะครับ เห็นไหมครับเขาเขียนบอกอยู่แล้วนะครับ L บวกแล้วก็ M เห็นไหมฮะยี่สิบสี่ โวลต์มีสัญลักษณ์สีเข้า ไม่งงนะครับ ผมก็ต่ออย่างสายสีน้ำเงินของผมเนี่ย ผมก็ไปต่อไฟสีแดงของผมก็คือไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ สีดำของผมก็คือไฟศูนย์โวลต์นะครับเนาะไม่งงนะครับตัวนี้ แล้วก็ M ก็คือศูนย์โวลต์เห็นไหมครับ อ่าผมก็ต่อสายตัวนี้นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาที่สีแดงใช่ไหมครับสีน้ำเงิน สีเหลืองก็คือศูนย์โวลต์นะครับ ไปต่อ terminal แดง เอ้ย terminal ดำนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับไฟ power supply ง่ายๆนะครับ ในส่วนของที่เป็น power แบบ ดี ซี นะครับ โอเคนะครับ ไม่งงนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ เราไปดูกันต่อนะครับ ไปดูกันต่อ ดูกันต่อตรงนี้ครับ power supply เสร็จแล้วนะครับ อ่าส่วน power supply ที่จ่ายออกไปตัวนี้ผมขออนุญาตไม่ใช้แล้วกันนะครับ ไม่ใช้แล้วกัน ตัวนี้ผมไม่ใช้นะครับเนาะ โอเคนะ ตัวนี้ไม่ใช้นะครับ เขาก็จะมีไฟแรงจ่ายออกให้อยู่แล้วนะฮะ อ่ะหลังจากนั้นนะครับ ผมจะเริ่มมาต่อจากแบบ sink นะครับ แบบแรกก็คือการต่อใช้งานแบบ sink นะครับ โอเคไหมครับ การต่อใช้งานแบบ sink เนี่ยก็คือการต่อแบบนี้นะครับ ก็คือไฟ ลบหรือว่าไฟศูนย์โวลต์เข้ามาที่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ ก็เขาเขียนบอกตัวนี้ครับ อืม ศูนย์โวลต์นะครับ โอเคเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟอะไรครับ เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ถูกต้องไหมครับ ไม่ยากเนาะ อ่ะตัวทีก่อนไปต่อนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ เป็นไฟศูนย์โวลต์นะครับ ศูนย์โวลต์นะครับ ข้างบนล่ะครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟ ทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมครับ เนาะ ผมก็อาจจะไปช้าๆนิดนึงนะครับเนาะ เพื่อให้เกิดความ ย้ำคิดย้ำทำเกิดความเข้าใจนะครับอืมโอเค แล้วเราไปลองต่ออุปกรณ์จริงๆของเราเองนะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับ อ่าเรามาดูจากฮาร์ดแวร์จริงๆนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรครับ จุด หนึ่ง เอ็ม ก็คือเราคือตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็คือจุด common นะครับ ถ้า PLC อ่า Siemens ก็คือจุดของขา S ทับ S นั่นแหละครับ พวก เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับเนาะ เห็นไหมครับ อ่ะแล้วทีนี้ผม จะใช้อุปกรณ์นะครับที่เตรียมไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ เป็น อ่าอุปกรณ์ที่เป็นสวิตช์ชุดสวิตช์ test นะครับใช้งานง่ายนะครับ โดยผม อ่า เอามาต่อแบบนี้ไปแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เอามาต่อเรียงกันไว้แล้วนะครับ โดย ต่อสายเงี้ยให้ง่ายนะครับ แล้วก็ ต่อจ้ำกันไว้นะครับ แบบด้านบนเหมือนที่เราทำสวิตช์ไว้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้นะครับ เราก็จำจำนะครับ เนาะด้านบนเราบอกว่าอะไรครับ เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมก็คือชุดนี้ จะต้องไปจำยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า โอเคไหมครับ ไม่งงนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เข้า PLC นะครับ ที่เป็น terminal อ่าสายแต่ละจุดตรงนี้ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ อืม อันดับแรกนะครับ อ่ะเราก็เอา PLC มานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนแบบเอียงดีกว่านะครับ จะได้ง่ายๆ เอา อันนี้ไปฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ อ่าแล้วผมก็เริ่มต่อใช้งานนะครับ จากจุด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตามจำนวนของ ไอ โอ ที่ผมมีนะครับเนาะตอนนี้ผมมี ไอ โอ อยู่ตามตามนี้ โอเคไหมครับ อันดับแรกหรือว่าผมจะต่อไฟศูนย์โวลต์กันครับอ่าโดยปกติแล้วนะครับ แนะนำให้ต่อในภาค power ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้ง่ายต่อการที่จะต่อ control นะครับนะเพื่อให้เราไม่ลืมหรือสับสนนะครับ เราก็จะต่อไฟศูนย์โวลต์ก่อนนะครับ โอเค โดยเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราปิดไฟ off breaker นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ต่อไฟ เข้าไปที่ขา M ก่อนก็คือไฟอะไรครับ ไฟศูนย์โวลต์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ หนึ่ง M ตรงนี้นะครับ ช้าๆนะครับ โอเคนะครับ ไม่ผิดนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ หนึ่ง เอ็ม ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปต่อที่ ที่อะไรครับศูนย์โวลต์นั่นเองนะครับต่อแบบซิงค์นะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ดูนะครับ ง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นยังไงต่อครับ หลังจากนั้นนะครับชุดที่เป็นชุดสวิตช์ของเรานะครับ ชุดสวิตช์ของเรานะครับก็คือชุดนี้นะครับเนาะ ชุดนี้เราก็จะไปต่อไฟที่ไฟ บวกนั่นเองนะครับถูกต้องไหมครับ ก็มาดูตรงนะครับเราก็เอาตรงนี้นะครับไปต่อที่ฝั่งของไฟบวกใช่ไหมครับ ก็คือจุด terminal สี แดงนั่นเองนะครับก็คือจุดนี้นะครับ ผมก็ขันให้เรียบร้อยนะครับ ไปกันช้าๆนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับไฟบวกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไฟรี ครบวงจรแล้วตอนนั้นผมก็มาต่อไฟที่เป็น Input นะครับให้มันง่ายต่อการใช้งานนะครับ เพื่อให้พวกเราไม่ลืมหลงลืมนะครับ แต่โดยปกติจริงๆแล้วเขาก็ทำแบบนั้นแหละครับก็คือว่าเราจะต้องต่อไฟที่เป็นแรงจ่ายอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ให้ครบวงจรไว้นะครับ Input ตัวนี้นะครับผมก็จะเริ่มจากปุ่ม Emergency นะครับ ผมก็ต่อเข้าไปที่ ตัว ไอ ศูนย์จุดศูนย์ ของเราหรือ address ที่เป็นจุดศูนย์นะครับเนาะ โอเคนะครับ มาดูกันเลยครับ ผมก็เสียบเข้าไปที่ตรง ศูนย์นะครับ ช้าๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ตัวสวิตช์ push button สีเขียวนะครับ ผมไปที่ช่อง หนึ่งนะครับก็คือจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ ถ้าใครได้ดูวิดีโอก่อนจุดหนึ่งคืออะไรครับอ่าบิตที่หนึ่งนั่นเองนะครับเนาะ จุดศูนย์ก็คือบิตที่ศูนย์นะครับ สีแดงคืออะไรครับอ่าสีแดงก็คือปุ่ม button ตัวนี้นะครับอ่าปุ่ม button สีแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ สองนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ โอเคไหมครับ ไป step by step นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ เป็นไฟ push button สีน้ำเงินนะครับ เราขันให้แน่นนะครับ เห็นไหมครับ สาม ส่วน selector นะครับอ่า selector ของผมนะครับ selector ของผมมีอยู่ มีอยู่สอง contact นะครับอ่า ผมจะตั้งให้ตัวนี้เป็นสอง contact นะครับเนาะ โอเค ผมจะให้เป็น หกห้าหก เห็นนะครับ ทวนอีกทีนะครับ การต่อแบบนี้เขาเรียกการต่อแบบ sink ถูกต้องไหมครับ เนาะไม่งงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราตรวจสอบดูนะครับ ตรวจสอบดูก็คือ terminal ไม่เบิ้ลกันนะครับ มีข้ามช่องเลยนะผมต้องขออภัย ขออภัยนะครับ สาม มีทั้งหมดอ่าจุดห้านะครับเนาะ โอเค ขออภัยครับห้า contact นะครับ เริ่มจากไหนครับ ก็เริ่มจากตรงนี้ครับ นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เริ่มจากชุดที่เป็น emergency ใช่ไหมครับ emergency ของเราตัวนี้ก็มาต่อ ศูนย์จุดศูนย์ สีเขียวก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า นะครับเนาะ งงนะครับ อันนี้ก็คือครบวงจรแล้วเขาเรียกการต่อแบบซิงค์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ การต่อแบบซิงค์นะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ ดูตรงๆนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหมครับ ตัวนี้อ่ะขออภัยครับ หนึ่ง เอ็ม นะฮะ หนึ่ง เอ็ม ตัวนี้ถ้าต่อแบบซิงค์เราต้องต่อไฟที่ศูนย์โวลต์ใช่ไหมครับ อีกฝั่งหนึ่งจุด common ของ อ่าตัว อะไรฮะ ตัวของสวิตช์เราก็ไปต่อไฟบวก ยี่สิบสี่ โวลต์ถูกต้องไหมครับ ก็คือตัวนี้ terminal สีแดงนะครับ โอเค ไม่งงนะครับ อันนี้ผมก็มาทำให้ดูช้าๆนะครับเนาะ แบบนี้นะครับ ที่เราต่อก็คือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยว on breaker นะครับ อ่ะ on breaker เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาดูนะครับว่า PLC ของเราสามารถทำงานได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากด activate เนี่ยมันจะมีหมายถึงว่ากดสั่งให้มันทำงานเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันก็จะมี แอล อี ดี สถานะติดตัวนี้นี่คือโอเคแล้วนะครับ ก็คือไฟครบวงจรสามารถที่จะทำให้ตัว Auto Couple ทำงานได้นะครับโอเคโดยปกติแล้วดูจากตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ เป็น selector นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นห้าใช่ไหมครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้ห้านะครับ เป็นที่ภาคภาค input นะครับ ภาค input เนาะนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ผมบิดไปฝั่งโน้นนะครับอ่ะเป็นสี่นะครับสี่ถูกต้องไหมครับเนาะโอเคไหมครับ หลังจากนั้นสีน้ำเงินนะครับ กดตึ๊บอ่าจุดสามใช่ไหมครับทำงานแล้วใช่ไหมครับสีแดง สีแดงสองนะครับ สีเขียวหนึ่งเห็นไหมฮะดูที่ แอล อี ดี status นะครับดูที่ตรงนี้นะครับเนาะสีเขียว push button นะครับ push button โดยปกติเราต่อ เอ็น ซี ไว้ผมกดเมื่อกี้ผมเผลอกดอ่าปกติ push button ไม่ได้กดนะครับไม่ได้ตบใช่ไหมครับมันก็จะเป็น เอ็น ซี ก็จะมีสถานะติดอยู่ใช่ไหมครับเห็นไหมครับ มันจะติดอยู่ตลอดเวลา แต่เราตบ immer นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟก็จะหายไปนั่นเองโอเค การต่อแบบ sink แค่นี้เองนะครับ ง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการต่อแบบซอสนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ